นักเรียนวันนี้คุณครูจะทบทวนเรื่องการลบที่มีการกระจายให้นักเรียนได้เข้าใจอีกครั้งหลังจากที่คุณครูได้ตรวจการบ้านนักเรียนไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักเรียนยังไม่เข้าใจกระบวนการลบนะ ฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอยกตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการลบนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ 90,000 นะคะ 99,500 ลบด้วย 54,695 นะคะ การลบนั้นนักเรียนต้องเขียนค่าของเลขโดดให้ตรงกันนะคะ การลบเราเริ่มต้นที่หลักหน่วยก่อนนะคะ0ลบ5ลบไม่ได้ เราก็ไปกระจายจากหลัก10นะคะ หลัก10ไม่มี หลัก10ก็ไปกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยให้ไป1หลักร้อยก็จะเหลือ4นะคะ หลัก10ก็จะได้10นะคะ หลัก10ให้หลักหน่วยไป1หลัก10ก็จะเหลือ9หลักหน่วยก็จะได้10 10ลบ5นับ5เอาไว้ในใจนับไปจนถึง10 5แล้วนะ5แล้ว6 7 8 9 10ได้คำตอบคือ5นะคะ ต่อไปหลักลบที่หลัก10หลัก10ก็คือ9นะคะ9ลบ9 9ลบ9เหลือ0ไปลบที่หลักร้อย4ลบ6 4น้อยกว่า6ลบไม่ได้ไปกระจายจากหลักพัน หลักพันให้ไป1นะคะ หลักพันให้ไป1หนูต้องรีบขีดออกไม่งั้นหนูจะลืมลูก หลักพันให้ไป1หลักพันก็จะเหลือ8หลักร้อยก็จะได้14นะคะ14ลบ6นับ6เอาไว้ในใจ6แล้ว7 8 9 10 11 12 13 14ได้คำตอบคือ8นะคะ ต่อไปลบที่หลักพัน8ลบ4นับ4เอาไว้ในใจ4แล้ว5 6 7 8ได้คำตอบคือ4ต่อไปไปลบที่หลักหมื่น9ลบ5 5อยู่ในใจ5แล้ว6 7 8 9ได้คำตอบคือ4นะคะ นับถึงหลักร้อยแล้วใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้น แล้วก็ตอบ นะคะสำคัญตรงที่ว่า กระจายให้เขาแล้วอย่าลืม ขีดออกแล้วเขียนตัวเลขกำกับไม่งั้นนักเรียนจะลืมแล้วก็ได้คำตอบที่ ผิดนะคะนี่คือตัวอย่างที่1นะคะต่อไปตัวอย่างที่2นะคะตัวตั้งคือ1 แสน นะคะ ลบด้วย685นะคะตั้งค่าของเลขโดดให้ตรงกัน นะคะแล้วก็พยายามเขียนเลขให้ห่างกันด้วยนะคะลูกเวลาเรากระจายเขียนตัวเลขกำกับข้างบนมันจะได้ไม่ ติดกันแล้วก็มองไม่ออกนะคะทีนี้เรามาลบที่หลักหน่วย หลักหน่วยในที่นี้ก็คือ0ลบ5 0ลบ5ลบไม่ได้เราไปกระจายจากหลัก10หลัก10ไม่มีนะคะไปกระจายจากหลักร้อยหลักร้อยไม่มีไปกระจายจากหลักพันหลักพันไม่มีไปกระจายจากหลักหมื่นหลักหมื่นก็ไม่มีไปกระจายจากหลัก แสนนะหรือยืมนั่นเองลูกนะหลักแสนให้ไป1หลักแสนก็จะเหลือ0นะคะ หลักหมื่นก็จะได้10หลักหมื่นให้หลักพันไป1หลักหมื่นก็จะเหลือ9นะคะ หลัก พันก็จะได้10หลักพันให้หลักร้อยไป1หลักพันก็จะเหลือ9นะคะ หลักร้อยก็จะได้10หลักร้อยให้หลัก10ไป1หลักร้อยก็จะเหลือ9หลัก10ก็จะได้10หลัก10ให้หลักหน่วยไป1หลัก10ก็จะเหลือ9หลักหน่วยก็จะได้10เมื่อเราเขียนกำกับไว้แบบนี้เสร็จเราก็มา ลบกัน นะคะถ้านักเรียนไม่เขียนแบบนี้หรือนักเรียนไม่พูดไปด้วยจะทำให้นักเรียนงงนักเรียนต้องมีสติ นะคะในการ ลบ10ลบ5นับ5ไว้ในใจ5แล้ว6 7 8 9 10ได้คำตอบคือ5 9ลบ8 8แล้ว9ได้คำตอบคือ1 9ลบ6 6แล้ว7 8 9ได้คำตอบคือ3ต่อไป หลักพัน หลักพันไม่มีตัวลบดึง9ลงมา หลักหมื่นไม่มีตัวลบดึง9ลงมาหลักแสนมีค่าเป็น0จะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ คำตอบก็คือ 90,000 นะคะ 9,315 นะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนอยากทราบว่าคำตอบที่นักเรียนตอบมานั้นถูกหรือไม่ นักเรียนก็เอา 99,315 นั้นไปบวกกับ 685 ถ้าบวกแล้วได้ 100,000 แสดงว่าคำตอบของนักเรียนนั้นถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่า ซึ่งครูจะให้นักเรียนทำในสัปดาห์หน้านี้นะคะ การหาตัวไม่ทราบค่านะคะ เช่น ช่องสี่เหลี่ยมบวก 465 69 นะคะ ลูกไม่ใช่ 65 69 เท่ากับ 1,295 นะคะ นักเรียนนำนะคะ นำ 1,295 นะคะ มาลบกับ 469 นะคะ มาลบกัน เมื่อนักเรียนลบทั่วไปนะคะ ก็จะได้คำตอบคือ 826 ฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าคือ 826 แล้วนักเรียนก็ทดสอบตรวจสอบโดยการนำ 826 มาบวกกับ 469 ว่ามันได้ 1,295 จริงหรือไม่ ถ้าได้เท่ากับ 1,295 แสดงว่า 826 นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ส่วนกรณีที่ 2 อย่างเช่น 5,789 ลบด้วยช่องสี่เหลี่ยมคือตัวไม่ทราบค่า เท่ากับ 128 นะคะ อันนี้นักเรียนก็นำ 5,789 นะคะ ลบด้วย 128 นะคะ ก็จะได้คำตอบก็คือ 5,661 นะ การลบนักเรียนก็ฝึกมาหลายครั้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วเมื่อได้คำตอบ 5,661 นั่นแหละคือตัวไม่ทราบค่านะคะ ตัวไม่ทราบค่าคือช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองลูกนะคะ การตรวจสอบก็เอา 5,789 ไปลบ 5,661 ถ้าได้คำตอบ 128 แสดงว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องนะคะ ฉะนั้นการสังเกตจะสังเกตได้ว่าการลบ ตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบเท่านั้น ดังนั้นถ้านักเรียนต้องหาค่าตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้งของการลบ นักเรียนจะต้องนำผลลัพธ์มาบวกกับตัวที่เขากำหนดให้นะคะ เช่น ตัวไม่ทราบค่า ลบด้วย 304 เท่ากับ 1,000 นะคะ เราก็นำนะคะนำ 1,000 นะคะนำ 1,000 บวกด้วย 304 นะ ตัวไม่ทราบค่าก็คือ 1,304 นะคะ สังเกตได้ว่าการลบตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบเท่านั้นจึงจะลบได้นะคะนะนักเรียนพยายามฝึกทำด้วยตัวเราเอง แล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยตรวจสอบความถูกต้องนะคะ อันนี้คือคณิตศาสตร์นะคะ ต่อไปภาษาไทยนะคะ สัปดาห์หน้าครูก็จะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับแม่กอกา แม่กอกาก็คือคำหรือพยางค์นะคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีเฉพาะพยัญชนะต้นและสระเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น พ่อ พ่อ มีเฉพาะพยัญชนะต้นคือพอพานผสมด้วยสระโอนะคะ หรือคำว่าหู พยัญชนะต้นคือหอหีบผสมด้วยสระอู ปลา พยัญชนะต้นคือปอลอนะคะปอลอเป็นพยัญชนะต้นผสมด้วยสระอา หัวใจ หัวใจนะคะ พยัญชนะต้นคำว่าหัวคือหอหีบผสมด้วยสระอัวนะคะ ใจพยัญชนะต้นคือจอจานผสมด้วยสระไอ หรือคำว่าไดโน เสา อันนี้สามพยางค์ลูกนะคะ ไดโนเสาร์ ไดก็มีพยัญชนะต้นคือดอเด็กผสมด้วยสระไอ โนก็คือพยัญชนะต้นนอหนูผสมด้วยสระโอ เสาพยัญชนะต้นคือสอเสือผสมด้วยสระเอา ซึ่งคำที่ครูยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้ นั่นแหละเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ ฉะนั้นครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำการบ้านนะคะ ด้วยตนเอง ทำวันละนิดจิตแจ่มใส ถ้าทำวันเดียวมากไป เดี๋ยวจะปวดหัว สวัสดีค่ะ